สวัสดีค่ะ เรามา unbox กล่อง Y แปด กันนะคะ มาดูกันค่ะว่าข้างในนี้มีอะไรบ้าง เริ่ม unbox กันค่ะ กล่องนี้ส่งผ่านเคอรี่นะคะ ส่งไวมากเลยค่ะ สินค้าห่อ bubble ทุกชิ้นนะคะ กล่องนี้คือ Glow Overnight Cream แล้วกล่องนี้คือ Clear Balance Serum นะคะ แกะ bubble ออกนะคะ ก็จะเหลือการห่อซีลพลาสติกอีกชั้นหนึ่งค่ะ ฉลากภาษาไทยที่บอกวันเดือนปีที่ผลิต และวันหมดอายุจะติดอยู่ที่ซีลพลาสติกนี้นะคะ เซรั่มจะเป็นขวดปั๊มนะคะ และมีฝาปิดจุกขวดป้องกันฝุ่นเข้าด้วยค่ะ เนื้อเซรั่มแตกตัวเป็นน้ำซึมไวมากเลยค่ะ แกะกล่องครีมกันต่อค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นซีลพลาสติกเหมือนกันค่ะ เขาซีลมาอย่างดีเลยนะคะ กระปุกครีมออกแบบมาอย่างดีนะคะ มีฝาปิดอีกชั้นหนึ่งค่ะ เพื่อเก็บรักษาคุณภาพของครีมให้ดีที่สุดนะคะ เนื้อครีมเป็นสีขาวและซึมไวมากเลยค่ะ สองตัวนี้นะคะ เมื่อใช้ควบคู่กันอย่างต่อเนื่องจะเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนมากเลยค่ะ ผิวใส glow bright มาก